รับสู่ช่องเสี่ยนิกแม็คโครซิ่งนะครับ วันนี้เราก็ มาดูการทำงานของทีมงานน้องใหม่ของเรานะครับ ทีมงานเสี่ยนิกแม็คโครซิ่งนะครับ เราก็ จะมาถ่ายให้ดูการทำงานนะครับ รถขุดเราเพิ่งซื้อมาเนี่ยนะครับ ทีมงานน้องใหม่นะครับ ว่าเครื่องมันจะนิ่มเครื่องมันจะแรงแค่ไหนนะครับ เราก็ให้ดูนะครับ ทีมงานเสี่ยนิกแม็คโครซิ่ง บ้านดอนสะแบงนะครับ ตำบลหนองตาดใหญ่อำเภอศรีดา จังหวัดนครราชสีมาของเรานะครับ มาดูการทำงานนะครับ ทีมงานเสี่ยนิกแม็คโครซิ่ง วันนี้รถดำเรามีคันเดียวนะครับ เราก็รอรถดำนะครับนี่ครับ ก็ ฝากให้ดูนะครับว่ารถเราการทำงานของรถเรานะครับ ของทีมงานเสี่ยนิกนะครับ นี่งานก็ไม่เยอะนะครับ เรา งาน10เที่ยว20เที่ยวนะครับ วันนี้ เราก็จะมาถ่ายให้ดูการทำงานเฉยๆนะครับ เครื่องนี่ดังเงียบเหมือนรถใหม่เลยนะครับอีซูซุนะครับ เครื่องสวย ไม่มีที่ติเลยนะครับรถคันนี้ ทำงานดีนะครับ ระบบเต็มนะครับ ไฟฟ้าเต็ม ทำงานคล่องนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ รถของเรา ทีมงานเสี่ยนิกแม็คโครซิ่งนะครับ เป็นทีมงานน้องใหม่นะครับเพิ่งเล่นนะครับ เพิ่งซื้อรถดำรถแมคโครนะครับ เราก็ฝากให้ดูนะครับ คลิปนี้เราก็ฝาก ให้ดู เพียงแค่นี้นะครับ ทีมงานช่องน้องใหม่ของเรานะครับ ทีมงานช่อง YouTube นะครับเสี่ยนิกแม็คโครซิ่งนะครับ แล้วก็ฝากให้ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กด แชร์ให้ด้วยนะครับ ทีมงานเสี่ยนิกแม็คโครซิ่งครับ